สวัสดีครับพบผม Toze Channel นะครับกับ Campus Tour ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตครับ Bangkok University สวยมากๆ ใช่อันนี้เป็นทางเข้าหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเป็นทางเข้าสอง แบบทรงเหลี่ยมเพชรสวยมาก ในตำแหน่งที่บอกได้เลยว่า มีความเหลี่ยมที่ลงตัว นะครับเป็นเพชรเลยนะครับสวยๆ ใช่แต่เขาอาจจะจัดงานอะไรกันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันดูเขายุ่งๆ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูกันพอหอมปากหอมคอ นะแล้วตรงนี้ก็มีตัวโหมาสคอต BU Diamond อ่าฮะ โอเคประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็สวยนะครับ เข้าไปข้างในเลยครับ ขอเข้าไปดูสักนิดหนึ่งก็ได้ ใช่ สวยนะขนาดแบบ การจัดต้นไม้อ่ะยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นรูปเพชรเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตัวตัววีอะไรอย่างเงี้ยสวยๆใช่ครับ นะครับ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ The Creative University นะครับ ก็ เรามาดูกันสักนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใช่อยู่นี่ก็คืออยู่โซนแรกนะครับ เข้าไปนิดนึงเพราะว่าเขาเน้น ด้านหน้ามีแค่นี้นี่ก็ติดถนนพหลโยธินนะครับผมขาออกไป อยุธยานะครับไปที่เดียวก็ม.ธรรมศาสตร์รังสิตแล้วนะครับแล้วไปอยุธยาไป สระบุรีไปที่อื่นนะครับไปจังหวัดอื่นๆ นะครับผม ใช่1 2 3 8อาคาร1อาคาร2อาคาร3แล้วก็8เลยนะอาคาร8ใช่ก็จะอยู่โซนแรกๆเลยนะครับ จริงๆมีที่อื่นอีกนะแต่เราดูกันพอหอมปากหอมคอ นะครับ คงไม่เน้นอะไรมากเพราะว่า ยังมีที่อื่นต้องไปอีก นะครับผม จะใช้เวลาน้อยนิดนึง ใช่ ตรงนี้ก็จะมี สระ ตัววี สวยๆ ใช่อาคาร A2 นะครับอาคาร2ใช่ สวยๆ ครับ BU Diamond A2 นะครับ ครับ โอเค ได้ มีเหรียญเพชรตรงนี้นะครับสวยๆ เออ โอ้โฮทางเดินนี่แบบอื้อฮือ ลุยๆนะครับมาแนวลุยๆ ใช่ครับมันจะเป็น เหลี่ยมเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> สวยๆ ใช่ ใช่เข้าด้านนี้ก็ได้ <chuckles> เข้าด้านนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อืม นี่ครับตัวที่ผมบอก สวย อาโอเค โอ้โฮหญ้าเขียวขจีมากครับ หญ้าเขียวขจีมาก ใช่อ๋อน่าจะเป็น food court ใช่ ใช่อุ๊ยแต่มุมนี้สวยอะ ใช่ มันมีไข่ด้วยนะ ปั้น ใช่เขียวขจีครับเขียวขจี สดชื่นเลย ใช่ ใช่ BU Idea Cafeteria by Food World ใช่ครับ Imagination is everything it is the preview of life coming อ่า attraction นะครับจินตนาการคือทุกสิ่งทุกอย่างมันคือภาพฉายล่วงหน้าของอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับผม ใช่นี่ อุ๊ยสวยนะเนี่ยไปเพชรด้วยครับใช่ โอเค ได้ประมาณนี้เนาะ ดูกันพอหอมปากหอมคอ นะครับ ใช่ มาด้านนี้สิ เป็น โลโก้เลยนะครับ เสียดายตอนนี้เห็นบอกว่าทาง กล้วยน้ำไทยไม่มีนะ เหลือแต่ที่นี่ที่เดียว รังสิตนี่ ใช่ ใช่แทบจะไม่ได้ไปด้วยซ้ำ กล้วยน้ำไทย ใช่ครับโอ้โฮสวยมาก เออโอ้โฮ โอเค ได้ สุขโดนเส้น เพราะทุกเส้นคือทางสุข อือฮึ โอเค ใช่ไหม Creativity can solve almost any problem. The creative act the defeat of habit by originality overcome everything. ความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาได้เกือบทุกอย่างแต่การกระทำอย่างสร้างสรรค์ที่ออกจากกรอบความเคยชินสามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง อยู่ที่ A3 ครับ ใช่ ใช่โอ้สวย สวยสวย เดี๋ยววนกลับมาดูสักนิดหนึ่ง นี่ครับโอ้โฮ ใช่ประมาณนี้ หอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ด้านในพิพิธภัณฑสถานเครื่องถ้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ด้านในศูนย์กีฬาสุธีบูรณธนิตก็อยู่ด้านในครับ A3 เนี่ยครับข้างซ้ายผมเนี่ย โอเค เนาะโหสวยมากๆนะ อย่าลืมลองมาเยี่ยมเยียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ เสียดายมีเวลาแวะเวียนน้อยไปนิดนึงวันนี้ ใช่ ใช่เนี่ย จบที่ศาลาไทย โอเค สวยมากๆนะครับ บอกคนเดินสักนิดนึงครับเมื่อกี้คนสวนมาอันนี้ด้านตึกด้านในนะเนี่ยนะประมาณนี้แหละนะครับ Welcome to BU นะครับผมมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับผมโอเคครับหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ